กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้ยายกรไปหาหมอมาจ้ะพี่น้อง ไปหาหมอหัวเข่ามานะคะ มาเจอผลไม้ข้างทางเนาะค่ะ นี่ ขี่จักรยานไปหาหมอพี่น้องนะคะ ก่อนขี่จักรยานมา ยายกรก็เลยมาแวะกินผลไม้ข้างทางพี่น้อง เซาเมื่อยไปมาแล้วนะคะ ไปหาหมอมาแล้ว มาพ้อต้นฟราวเมนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ฟราวเมนลูกนี้น่ะ เคยกินปีกายนี้นะคะ หวานมากพี่น้อง เดี๋ยวยายกรจะเก็บ ปีนี้ เอา ยายกรสิมาซิม พาพี่น้องมาเก็บกินคาต้นเบิ่งเนี่ย มันจะหวานขนาดไหนข้างทางนะคะเนี่ย ไม่มีใครปลูกนะ มันมาเอง เยอะมากค่ะ ดูสิมันมีหนอนข้างในไหม ยายกรไม่เห็นหนอนนะเพื่อนๆ หวานดีอ่ะ หวานชื่นใจพี่น้อง เดี๋ยวยายกรจะพาพี่น้องเก็บออกจากสี่ห้าหมากไปกินนำทางนะจ๊ะ ได้ไปเบิ่งกล้องหลัง ไปดูกล้องหลังกับยายกรจ้าเพื่อนๆ บ่เอาถุงมาค่ะ เก็บใส่ถุงเสื้อเอาเด้อบัดนี้ เอาแต่พอกินเนาะจ้ะ เนี่ย เก็บใส่ถุงเสื้อเอา พอไปกินนำทางนี่แหมพี่น้อง มันสุกแต่โดนแล้วจ้า มันจนเน่าเบิดแล้วนี่เห็นบ่ อุ้ย ฝุ่นกูลงกูเปลวเปียกอยู่พี่น้อง หวานดีดีแม่ต้นนี้แม่ แซ่บเด้อค่ะนี่ ต้นนี้แซ่บหลาย นี่นะคะ หลายอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ดกดกค่ะต้นนี้นะ ดูค่ะ เดี๋ยวก็ให้พี่น้องดูด้วยนะจ๊ะ พี่น้องเอ้ย ฟราวเมนธรรมชาติจ้า มักลูกใดพี่น้องมาเก็บเอาถ้าแม่พี่นะ โอ้ย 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 ซูนแฮงก็บ่ได้เด่นแม่ โลนโขบๆอยู่ นี่ค่ะ เก็บฟ้าวเม่นข้างทางไปกินนำทางนี่จะแม่น มีหมากไม้ให้เก็บข้างทางดีดีพี่น้อง นี่ มีหลายหลากหมากแนวหมากไม้ก็ได้เนาะ หมากดำๆก็มี หมากแอปเปิ้ลก็มี ฟ้าวเม่นก็มี โอ้ย คันบ่มาเก็บกะโรนถิ่มเด้อจ้ะนี่ มีคนมาเก็บเด้อ บ่แม่นแต่ยายกรเด้อจ้า มาเก็บผลไม้ข้างทางนี่ก็ได้ เอา โอ้ย เต็มถุงเสื้อแล้วบัดเนี่ย มาค่ะ มาเบิ่งหน่วยนี่ก่อน นี่ค่ะ เนี่ย หมากสวยๆ พี่น้องเอ้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วเดี๋ยวสิไป แวะเก็บผัก ข้างทางน้ำพร้อมเนาะจ้า สัวหอดบ้าน ไปแล้วจ้าค่ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งนะให้เบิ่งปุ่มนี้ก่อนนะ ปุ่มนี้สามารถดกอุบาทแท้ละเบิ่งโอ้ยโอ้ยข้าไม่ พุ่นน่ะจ้า พี่น้องเอ้ยเฝ้าเม่นข้างทางจ้าดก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 จ้า จ้าพี่น้อง เก็บผลไม้ข้างทางกันจ้า เก็บผลไม้ข้างทางกินเศร้าเมื่อย ซ้ำหอดบ้าน พี่น้องเอ้ยซ้ำหอดบ้าน ปาดผลไม้ไหมค่ะได้หลายไหมโอ้ยโอ้ย โอ้มันมีน้ำต้นอันนี้นะพี่น้องเอ้ย แล้วมาเก็บเอางานี่จะงานี่ดกแห้ง อยากให้พี่น้องเก็บ ผลไม้ข้างทางนะจ๊ะ อุ้ยน้ำหลายต้นอันนี้นะพี่น้องเอ้ย พูดนะคะ สูงเลยค่ะเนี่ย ยื้อเอา อยู่สูงสูง เอาแตะหมากมีคุณภาพเนาะ โอ้ ขออีกลูกนี้ลูกสุดท้ายก็ไปละ อุ๊บนะคะพี่น้อง เก็บผลไม้กินข้างทางค่ะ ไปอีกจ้าดูกิ่งโน้นพี่น้องอยู่ไกลมากเลยจ้า ข้างในน่ะดกดกพี่น้อง นะคะ เขาไปเอาไม่ได้ดอกจ้าเดี๋ยวน้ำมันปัก ไปจ้าไปต่อจ้า ชมดอกน้ำข้างทางจ้า น่ะพี่น้อง มันสิเป็นยาชนิดใดชนิดหนึ่งที่ก่อนว่าเนี่ยต้องเป็นยาได้ค่ะดอกอันนี้ จังได้ก็เป็นยาแท้ๆเกี่ยวกับ สุขภาพนี่แหละเสียเลยว่า นะคะ ดอกหญ้า ดอกหญ้าข้างทางจ้ะพี่น้อง นี่ดอกแห้งมาแล้วเด้อจ้ะ มันก็งามตามท้องเรื่องของมันเนาะ นั่นน่ะจ้ะ สวยๆน่ะ เนาะ อันน่ะ งามแห้งเลยล่ะเนาะเอา ไปพี่น้องเอาดอกไม้ข้างทางมาฝากเด้อจ้ะ พ่อผลไม้ก็เจ็บพ่อหมากไม้ดอกไม้ก็ส้มไป ตามท้องเรื่องท้องเล่าเนาะจ้ะ นี่ค่ะหน้าตาป้าพักก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เห็นปะ เขาไถไป ไม่ใช่เขาตัดเม็ดมันไปหมดแล้วนะคะ หมองมันบ่เกิดมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะนี่เป็น สีสีหมองใดมันเกิดมันก็สิเขียวอำตามอยู่พุ่น พุ่นเดี๋ยวเจ๊ก่อนสิพาพี่น้องเขาไปเก็บอันไหนพุ่นน่ะหมองเขียวๆพุ่นน่ะจ้ะ นะคะเห็นปะ ช่วงนี้มันบ่เกิดนี่มันแฉะ ค่ะมันบ่แฉะ หมองมันเกิดมันก็สิเป็นดินงามๆนะคะ มันผลก็เป็นป่าหญ้าแล้วเอาไปพี่น้อง ไปเก็บกันจ้าถึงป่าผักแล้วจ้าพี่น้อง ก่อนสิพาพี่น้องไปแบะมาเก็บเอาผักจักหน่อย นะคะไหนๆก็ได้ผ่านมาแล้วเนาะยายกรไม่ได้ค่อยได้ผ่านมาเท่าไหร่ นี่ค่ะเกิดอากลากอยู่นี่มันเกิดเองตัวจ้า เห็นบ่ พระเจ้าตัดไปยังเป็นตอใหม่ๆอยู่นี่จ้า นะคะเนี่ย นี่มันเกิดขึ้นมาสิเขาเจ้าบ่เอาดอกพี่น้อง มาเก็บไปกินโลดถ้าผู้ใดอยากนี่เนาะค่ะ ต้นกำลังน้อยๆพอดีกินเลยเนาะจ้ะ ยายกรจะเก็บเอาหน่อยนึงนะเพื่อนๆ เรียกเอาแต่ต้นเป็นตะกินเนาะค่ะ เนี่ยแซ่บแซ่บด้วยค่ะนี่ ต้นอ่อนๆจังเสีย เดี๋ยวมันก็ อันนี้แล้วเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาไถถิ่มตัวจานี่จังเสีย นี่ค่ะคือประกาศอ่อนเนี่ย พี่ก้อนจะเก็บเอาอย่างนี้แหละเอาเท่าที่เราจะ กินนะพี่น้อง โอ้ย เอาไปลวกเนี่ย ดูค่ะ เกิดเองเกิดดีพ่อบัน อันที่มันเกิดนี่คือในมันเหียจากรถที่เขาเจ้าเกี่ยวเม็ดมันน่ะจ้ะ ก็เจ้าเกี่ยวเอาเม็ดมันแล้วในมันร่วงลงมันเกิดเองนะคะ นะคะพี่น้อง สวยนะคะสวยพอดีกินเลยจ้ะ ฝนลิ้นค่ะมื้อนี้ เอา ไปหาเก็บเอาต้นสูงๆดู มองได้สูงๆเป็นตะกินนะโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนพี่น้องก็ผู้ใดอยู่ใกล้มาเก็บเอาเด้อจ้า แต่มันบ่อึดบ่อยากซะเด้อบัดนี้ ลาวรู้แล้วเนาะบ่ต้องเรียกมันดอกว่าจะคำสิเรียกก็มันหลายโพด ลาวเอา ไปฮอดเฮียนจังไปเอา หม่องนี้งาม ผ้าเก็บผัก เอาเมื่อพร้อม โอ้ย เจ๊ก่อนมักจะค้ำเจ้าแล้วเขาเจ๊ก่อนล่าเอาโลดเนี่ยพี่น้อง ได้เราหอบ พอแล้วจ้า นะ ใส่ละกองหนึง พอแล้วซ้ำนี่ละจ้า เนี่ย นะคะ ได้กำบักง่างพี่น้องพอแล้วจ้า นี่นะคะ เกิดเองหลายแห้งพี่เดี๋ยวเขากระไถทิมพี่น้องไม่ได้มา เอาของเขาปลูกอะไรทั้งสิ้นนะคะนี่ หลังเก็บเกี่ยวเขาเกิดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเขาเจ้าก็ไถถิ่มจ้ะพี่น้องมา ผู้ใดผ่านมาก็มาเก็บเอาโลดจ้ะ อ่ะ ไปแล้วค่ะ จากลาท่านผู้ชมไปแล้วคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายกรในเด้อจ้าแต่ผู้ใด หากมักยายกรก็ได้เนาะค่ะ ไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะจ้า